ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบมีหญิงสาวชื่อไมค์ที่กำลังตั้งครรภ์ได้เพียงแค่2 เดือนครอบครัวของเธออยากให้เธอไปตรวจสุขภาพที่คลินิกในเมืองใกล้เคียง เนื่องจากเธอรู้สึกไม่ค่อยสบาย และมีอาการแปลกๆช่วงนี้ แต่ไม่นานหลังจากที่ไมค์ไปตรวจเธอก็กลับมาพร้อมกับความรู้สึกผิดปกติที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ ในคืนหนึ่งที่มืดมิดไมค์ตัดสินใจเดินออกไปจากห้องนอน เพื่อไปเข้าห้องน้ำในตอนกลางคืน แต่เมื่อเธอเดินผ่านกระจกบานใหญ่ในห้องนั่งเล่นเธอก็สะดุดกับสิ่งที่สะท้อนอยู่ในกระจกมันเป็นภาพของหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างๆมายอย่างแปลกประหลาด แต่ภาพนั้นกลับดูเหมือนจะไม่เคลื่อนไหวไมค์ขยี้ตาของตัวเอง และมองไปที่กระจกอีกครั้งแต่สิ่งที่สะท้อนกลับมาคือภาพของหญิงสาวที่หน้าตาเหมือนเธอเอง แต่การแสดงออกในใบหน้ากลับเต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด เธอเป็นใคร ไมค์ถามออกไปเบาๆด้วยเสียงสั่นเครือ ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาจากกระจกดังขึ้น ฉันคือเธอ ในอดีต เสียงนั้นทำให้ไมค์รู้สึกถึงลมหายใจเย็นเยือกที่พัดผ่านร่างกายของเธอ ทำไมถึงมาหาฉัน ไมค์ถามด้วยความหวาดกลัวในขณะที่เธอรู้สึกถึงความกลัวที่แทรกซึมไปในจิตใจ ฉันไม่เคยมีโอกาสได้เป็นแม่ ในตอนที่ท้องฉันก็ เสียงนั้นหยุดไปชั่วขณะก่อนที่จะกล่าวต่อเธอกำลังท้องใช่ไหม ฉันขอร้องให้เธอช่วยทำให้ฉันได้เกิดอีกครั้ง มายืนอยู่ตรงนั้นเกิดความรู้สึกผิดแปลกๆในใจเธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เชื่อมโยงเธอกับวิญญาณในกระจกเธอเริ่มถามตนเองว่าวิญญาณนี้เป็นใคร ทำไมถึงมาหาเธอในเวลานี้ ทันใดนั้นภาพในกระจกก็เริ่มสั่นสะท้านและเบลอเป็นภาพของหญิงสาวที่เคยท้องในอดีตภาพของเธอ ที่กำลังร้องไห้ในวันที่ถูกทิ้ง และลืมเลือนจากสังคมวิญญาณนั้นเล่าต่อไปว่า ฉันเคยท้องแต่เด็ก และฉันถูกบังคับให้ทำการยุติการตั้งครรภ์ฉันต้องการเกิดใหม่ให้ท้องของเธอเป็นโอกาสที่ฉันจะได้กลับมาอีกครั้ง ไมค์เริ่มรู้สึกถึงการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งระหว่างเธอกับวิญญาณนั้นเธอ ไม่สามารถบอกได้ว่าทำไมวิญญาณนี้ถึงมาหาเธอ แต่สิ่งที่เธอได้ยินทำให้เธอเริ่มกลัว และรู้สึกเหมือนตัวเองไม่สามารถหลีกเลี่ยงความเชื่อมโยงนี้ได้ ในคืนนั้นไมค์ฝันถึงหญิงสาวในกระจกที่บอกเล่าความทุกข์ทรมานในชีวิตของเธอ วิญญาณนั้นมาหาเธอทุกคืน และขอร้องให้เธอช่วยทำให้เธอได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ช่วยฉันที ฉันอยากเกิดใหม่ วิญญาณนั้นกล่าวในฝันของมายก่อนที่ทุกอย่างจะกลายเป็นความมืดและหายไป เช้าวันถัดมามายเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเองรู้สึกเหมือนเธอกำลังแบกรับบางอย่างที่หนักอึ้งความเชื่อมโยงกับวิญญาณนั้นไม่เคยจากไปเธอเริ่มฝันถึงมันทุกคืน และรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แทรกซึมเข้ามาในตัวเธอ จนกระทั่งวันหนึ่งที่มายรู้สึกถึงความเจ็บปวดในท้องของเธออย่างรุนแรง เมื่อไปถึงโรงพยาบาลหมอให้ข่าวว่าเธอไม่ได้ท้องแค่คนเดียว แต่มีอะไรบางอย่างที่กำลังเติบโตในท้องเธอ ซึ่งไม่ใช่ทานกับปกติ วิญญาณของหญิงสาวในกระจกกำลังจะเกิดใหม่ผ่านเธอ มายรู้สึกได้ว่าเธอไม่ได้เพียงแค่ท้องเด็กคนหนึ่ง แต่วิญญาณนั้นกำลังกลับมาเกิดใหม่ในร่างของเธอ และสิ่งที่เธอหวาดกลัวที่สุดก็ได้กลายเป็นความจริงเธอไม่ได้แค่แบกรับท้องเด็ก แต่แบกรับวิญญาณที่ขอมาเกิดใหม่ผ่านตัวเธอ วิญญาณนั้นจะกลับมาผ่านร่างของเธอ และมายจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่มีวันหลีกหนีได้